ขอความนอบน้อม ของข้าพเจ้า จงมีแด่สมเด็จพระผู้มีพระภาค ผู้ทรงพระมหากรุณาธิคุณอันประเสริฐ ผู้บริสุทธิ์จากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอความสุขความสวัสดี จงบังเกิดมีแก่สาธุชนท่านผู้ฟังทั้งหลาย รายการสายธารธรรม ได้กลับมาพบกับสาธุชนท่านผู้ฟังอีกวาระหนึ่ง อาตมาภาพในนามของศูนย์เผยแผ่ธรรม คณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่ ในนามของสำนักเรียน สำนักวิปัสสนากรรมฐาน วัดร่ำเปิงตโปทารามตำบลสุเทพ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ จะได้น้อมนำเอาซึ่งสารธรรม ในคัมภีร์อภิธรรมาวตาร มาแสดงแก่สาธุชนท่านผู้ฟัง เพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของ พระปรมัตถธรรม ซึ่งวันนี้ จะได้น้อมนำเอา เนื้อหาธรรม ในคัมภีร์วิสุทธิมรรค อันแสดงหรือรจนาโดย พระพุทธโฆสะ บางทีเราก็พูดกันว่า พระพุทธโฆษาจารย์ ซึ่ง ก่อนจะได้ นำเอาสารธรรม ใน คัมภีร์วิสุทธิมรรค มาแสดงแก่สาธุชนท่านผู้ฟังนี้ ก็จะขอ เกริ่นหรือทำความเข้าใจ เกี่ยวกับเนื้อหาเรื่องที่ ท่านแสดงไว้ในคัมภีร์วิสุทธิมรรค ให้ฟังพอเป็น บทสังเขป คัมภีร์วิสุทธิมรรคนี้เป็น คัมภีร์ที่ท่าน เรียบเรียงขึ้นในคราวที่ท่าน พระพุทธโฆสะเถระ ชาวชมพูทวีปคืออินเดีย ได้เดินทางไป ที่จะขอแปลคัมภีร์อรรถกถา จากภาษาสิงหลมาเป็นภาษาบาลี โดยที่ ท่านไปทำกิจนี้ณที่ เมืองอนุราปุระประเทศศรีลังกา โดยคณะสงฆ์มหาวิหาร เป็นผู้ ให้โอกาสแก่ท่านในการทำการแปลคัมภีร์ แต่ก่อนที่จะได้แปลคัมภีร์นั้นคณะสงฆ์ มหาวิหารนั้น ได้ ทดสอบความรู้ของท่าน ว่าท่านพอ มีความรู้พอที่จะแปลคัมภีร์ให้ถูกต้อง หรือไม่จึงได้มอบคาถาบทหนึ่งให้ ท่านเอาไป แปล นะ ซึ่งคาถานี้ ซึ่งแปล เป็นใจความ ได้ความหมายว่านรชนผู้มีปัญญา เป็นภิกขุมีความเพียร มีปัญญา เครื่องบริหาร ตั้งตนไว้แล้วในศีล ธรรมสมาธิจิตและปัญญาให้เจริญอยู่ เธอจะพึง ถางรกชัดอันนี้เสียได้ อันนี้ก็เป็น คำแปลที่ ท่านหลวงพ่อ สมเด็จ พระพุทธาจารย์อาจอาสภมหาเถระ อธิบดีสงฆ์วัดมหาธาตุ ยุวราชรังสฤษฎิ์ ท่านได้ แปลเป็นสำนวนของท่าน ในคัมภีร์วิสุทธิมรรค ฉะนั้น เนื้อหาที่จะกล่าว ในที่นี้จึงเอาเนื้อหาคำเรียกว่าชุดแปล โดย สมเด็จพระพุทธาจารย์อาจอาสภมหาเถระ เพราะว่ามีสำนวนการแปลมากมายหลายสำนวน เพราะว่า คัมภีร์วิสุทธิมรรคนี้เป็นคัมภีร์ที่ ใช้เป็นคู่มือการศึกษาบาลี ของพระมหาปริญญาธรรม ระดับชั้นประโยค8ประโยค9ที่คณะสงฆ์ ได้จัดขึ้น เป็นระบบการศึกษา หลักสูตรการศึกษาสงฆ์ เกี่ยวกับพระปริยัติธรรมส่วนบาลี เนื้อหานั้นท่านกล่าวว่า เนื้อหาเกี่ยวกับคัมภีร์นี้ ท่านพุทธโฆษาจารย์ นั้นท่านได้ รจนานี้เมื่อประมาณปีพ.ศ. พุทธศักราช 956 อันนี้ก็เป็น คัมภีร์ที่มีมาแต่โบราณ ได้ว่าพันกว่าปีมาแล้ว เมื่อปีพุทธศักราช 2465 ท่านเจ้าประคุณสมเด็จ พระวรรณรัตน์เฮงเขมจารีมหาเถระ อธิบดีสงฆ์วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์อันดับที่ 14 ท่านได้ ปริวัติ คัมภีร์บา วิสุทธิมรรคเนี่ยซึ่งจากเป็นภาษาอักษรขอม มาเป็นภาษาบาลีอักษรไทย นะอันนี้ก็เป็น คำบาลีละ ที่เขียนด้วยภาษาไทย และเราถือว่าเป็นเอกสารหรือคัมภีร์ที่ใช้ศึกษา ในระดับปริญญาธรรม8ประโยค9ประโยคดังที่กล่าวมาแล้วนั้น คัมภีร์วิสุทธิมรรคที่ สมเด็จพุทธาจารย์อันอาสภามหาเถระ ที่ท่านได้ แปลนั้นก็เนื่องจากว่าตอนที่ท่าน ได้ ไป จำพรรษาอยู่ที่สันติปาราราม ตั้งแต่ปีวันที่ 20 เมษายน พุทธศักราช 2505 ถึง 30 สิงหาคม พุทธศักราช 2509 เนื่องจากมี ปัญหามีอธิกรณ์เกิดขึ้น ระหว่างทางรัฐบาลและคณะสงฆ์ในสมัยนั้น ท่านต้องถูกถอด ยศถอดตำแหน่งถอดสมณศักดิ์ ไปจำถูกกักบริเวณอยู่ที่ สันติบาลกรุงเทพ ท่านก็เอาเวลาที่มีอยู่นั้นได้ ตั้งใจแปลและก็เรียบเรียงคัมภีร์วิสุทธิมรรค ขึ้นมา เพราะถือว่าเป็นโอกาสที่ท่านว่าง จากการบริหารงานท่านก็ไม่ ทิ้งโอกาสนั้น ได้แปลคัมภีร์วิสุทธิมรรค โดยคำนึงถึง คัมภีร์ชุดนี้ก็เป็นการแปลในลักษณะคำนึงถึงผู้ที่มีพื้นฐานความรู้บาลีน้อย อ่าน โดยตรงจะเป็นการเข้าใจยาก ฉะนั้นในการ แปลคัมภีร์ชุดนี้จึงได้นำเอา ข้อความบางส่วนในคัมภีร์ ปรมัตถมัชฌุสา มหาฎีกาซึ่งเป็น คัมภีร์ที่อธิบายคัมภีร์วิสุทธิมรรค ให้เข้าใจง่าย เข้ามาเสริมไว้ อย่างย่นย่อให้มีเนื้อหาสมบูรณ์ยิ่งขึ้น ดังนั้นเมื่อบรรพชิตและคฤหัสถ์ ผู้ใฝ่ศึกษาได้อ่านคัมภีร์วิสุทธิมรรคภาษาไทยฉบับนี้แล้วต่างยอมรับด้วยความสนิทใจว่า สำนวนการแปลและเรียบเรียงอ่านเข้าใจง่ายที่สุดกว่าฉบับอื่นๆอันนี้ก็จะได้ศึกษาต่อไป ซึ่ง เนื้อหานี้ก็ท่าน มีการพิมพ์ ออกมาเป็นภาษาไทยเนี่ยเป็นครั้งที่6แล้ว โดยทางคณะสงฆ์ วัดมหาธาตุโดยเฉพาะคณะ25พระครูวรปัญญาคุณ ท่านได้ จัดพิมพ์แจกจ่าย แก่ผู้ที่สนใจ เอามาเป็น คัมภีร์คู่มือในการศึกษา โดยเฉพาะหลักของการปฏิบัติตามหลักศีลสมาธิปัญญานี้ ฉะนั้นจึง ขอ อนุญาต ขออนุโมทนากับ บุรพาจารย์สูงสุด ที่เป็นผู้รจนาคัมภีร์ วิสุทธิมรรคคือ พระพุทธโฆษาจารย์หรือพระพุทธโฆสะเถระหรือมหาเถระ แล้วแต่เราจะเรียกขาน ที่ท่านได้เป็นผู้ เรียบเรียงรจนาคัมภีร์วิสุทธิมรรคนี้ โดยเสียงกล้าวขออนุญาตในการที่จะนำเอาเนื้อหา สาระนี้มาอธิบาย ชี้แจงแก่บรรดาท่านสาธุชน ผู้ฟังทั้งหลาย นอกจากนั้นขอกราบ คารวะขออนุญาตต่อท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์อาจอาสภมหาเถระ ที่ท่านได้แปล ลงสู่ภาษาไทย ในสำนวนที่จะ อธิบายให้แก่สาธุชนท่านผู้ฟัง และขออนุโมทนา กับท่าน ขออนุญาตต่อท่านผู้ เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ต่างๆในการที่จะนำเอาเนื้อหานี้มา อธิบายเป็น จุดเริ่มต้นของการอธิบายธรรม โดยเฉพาะหลักปฏิบัติ ซึ่ง คัมภีร์วิสุทธิมรรคนี้ ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งสำคัญที่จะเสริมสร้าง ทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องหลักปฏิบัติ ของผู้ที่ฝึกฝนอบรมปฏิบัติทั้งหลาย เพราะเนื้อหานั้นจะกล่าวเรื่องศีลสมาธิปัญญาเป็นหลัก ซึ่งถือว่าเป็นคัมภีร์ที่มีความสำคัญ จึงอยู่ที่ว่าการอ่านคัมภีร์วิสุทธิมรรคนี้ก็เหมือนกับว่าได้การอ่านแผนที่ คือไม่ใช่ ถึงแล้วซึ่ง มรรคถึงผลถึงพระนิพพานถึงความบริสุทธิ์ ไม่ใช่ แต่ว่าเป็นการ เรียนรู้เรื่อง ท่านเปรียบภาพเหมือนกับอ่านแผนที่ ที่จะไปให้ถึง ความบริสุทธิ์คือมรรคที่เข้าถึงความบริสุทธิ์เนี่ย ให้ได้ คัมภีร์วิสุทธิมรรคนั้นท่าน มีประวัติว่า เมื่อพระพุทธโฆษาจารย์ได้รับอนุญาต ก่อนที่จะรับอนุญาตนั้นได้มีการทดสอบสติปัญญาของท่านที่ว่าให้ท่านเขียน อธิบายหลักคัมภีร์ จากบาลี นะอัน มีแค่4 บาทเนี่ยนะ โดยกล่าวถึงเรื่องของศีลสมาธิปัญญา ท่านก็สามารถเขียน ให้เป็น เนื้อหาที่คล้องจองกัน มีการกล่าวในลักษณะเชิงปาฏิหาริย์ว่า ภายในหนึ่งคืนท่านพระพุทธโฆษาจารย์ได้เขียน คัมภีร์วิสุทธิมรรคได้ถึง3 ฉบับ แต่ว่าถ้าเราพูดอย่าง ไม่ต้องเอาปาฏิหาริย์มาเป็นข้อ ให้เกิดอัศจรรย์เราจะเห็นว่า ครูบาอาจารย์ยุคนี้ปัจจุบันนี้ก็วิเคราะห์กันด้วยเหตุว่ามันคงเป็นไปไม่ได้หรอกว่าการที่จะมาพิมพ์มาเขียนหนังสือ ที่มีบรรทัด อักษรตัวย่อตัวขยายเหมือนกันหมดทั้ง3 ฉบับภายในหนึ่งคืน ย่อมเป็นไปไม่ได้ อันนี้ต้องการให้เห็นถึงความน่าอัศจรรย์มากกว่า แต่ความจริงแล้วท่านอาจจะใช้เวลานานอยู่เป็นสมควรทีเดียว ในการที่จะทำให้คัมภีร์วิสุทธิมรรคนี้ประสบความ สมบูรณ์ แต่อันนี้ก็เราก็มองข้ามในเรื่องปาฏิหาริย์เรื่องอะไรไป ให้เรามา เรียนเรื่องตัวธรรมะ เป็นสำคัญ จะดีกว่า คำปรารภสารถวิจารณ์ที่ หลวงพ่อพระ อาจอาสภะมหาเถระ พระวิมลพระ แต่ก่อนนั่นก็คือที่เรียกว่าพระวิมลธรรม ซึ่งต่อมาท่านก็ได้เป็น สมเด็จพระพุทธาจารย์ ท่านได้เขียน สารถวิจารณ์ เกี่ยวกับคัมภีร์วิสุทธิมรรคนี้ไว้ ซึ่งจะได้นำเอามา อ่านหรือว่ามาอธิบายให้ ท่านสาธุชนได้ฟัง พอเป็นแนวทางว่าที่ท่านทำ เนี่ยมันมีเงื่อนไข มีเหตุปัจจัยอะไร และจะ เมื่อจะทำการศึกษานี่ควรจะทำการศึกษาอย่างไร คัมภีร์วิสุทธิมรรคนี่อาตมาเองก็ได้อ่านหนังสือวิสุทธิมรรคย่อ ซึ่ง สมัยนั้นจะเป็นสามเณรอยู่ ก็มีคนมา เอาหนังสือมาให้ไม่ได้พูดง่ายๆเอามา ขายตามโรงเรียนตามอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปเห็น วิสุทธิมรรคก็สนใจ ก็ได้เช่ามา แล้วมาอ่านมาศึกษาดู เกี่ยวกับเรื่องของวิสุทธิมรรค ตั้งแต่สมัยเป็นเณร แต่เนื้อหาที่มันเป็นเนื้อหาออกแปลมาจากคัมภีร์ วิสุทธิมรรค โดยตรงที่ว่าแปลแบบบรรทัดต่อบรรทัดประโยคต่อประโยคนั้น ก็มีอยู่นะ ซึ่งเขาก็พิมพ์ไปเป็นหลายเล่มทีเดียว แต่นี่สำนวนนี้ให้บอกว่าเป็นสำนวนที่ กล่าวถึง ในวิสุทธิมรรคที่หลวงพ่อ พระวิมลธรรมอาจอาสวะมหาเถระ คือตอนหลังที่ท่านได้เป็นสมเด็จพระพุทธาจารย์ อาจอาสวะมหาเถระ อดีตเจ้าวาดวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ เป็นบุคคลที่ได้นำ วิธีการปฏิบัติ การเจริญสติปัฏฐานสี่ ที่เราได้ศึกษากันปัจจุบันนี้เขาเรียกว่าสาย พองหนอยุบหนอนี่แหละนะ ที่ได้นิมนต์ พระจากประเทศพม่า นำเอาหลักธรรมเทคนิคนี้มาสอนในเมืองไทย แล้วก็ได้ส่งพระในเมืองไทย ไปศึกษาหลักปฏิบัติ ที่ประเทศพม่าหรือเมียนมา แล้วก็นำเอามาเผยแพร่มา สอนศรัทธาญาติโยม พระสงฆ์องค์เจ้าศรัทธาญาติโยมทั้งมวล ในเมืองไทยนั้น ก็มีโอกาสได้สัมผัสสติปัฏฐานในหลักปฏิบัตินี้ อย่างกว้างขวางมาจนถึงทุกวันนี้ แม้แต่คณะสงฆ์ไทยเองก็ ให้การรับรองเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษา โดยเฉพาะการปฏิบัติวิปัสสนาในแนวสติปัฏฐานสี่ ว่าเป็น หลักปฏิบัติที่ถูกต้อง ตาม พระไตรปิฎก อันนี้ก็ ถือว่าเป็นโอกาสที่ว่าคณะสงฆ์ให้การยอมรับ และ สำนักปฏิบัติธรรมอื่นๆที่เป็น ขึ้นตรงต่อสำนักพุทธศาสนาแห่งชาติ ท่านก็เน้นที่ว่าจะปฏิบัติแนวไหนก็ตามแต่จุด ที่จะต้องเข้าถึงให้ได้ก็คือการเจริญ วิปัสสนาในแนวสติปัฏฐานสี่ อันนี้ก็เป็นหัวใจสำคัญของผู้ที่ จะมาฝึกฝนอบรมการเจริญสติปัฏฐานสี่นี้ สารธาวิจารณ์ที่พระพุทธ สมเด็จพระพุทธาจารย์อาจสมมหาเถระท่านได้สักกล่าวไว้ มีดังนี้ คัมภีร์วิสุทธิมรรคนี้นั้นเป็นคัมภีร์พิเศษคัมภีร์หนึ่ง หมู่ปราชญ์สงเคราะห์เข้าไว้ในประเภทอรรถกถา ซึ่งมีความสำคัญเป็นที่สองรองจากพระบาลีหรือพระไตรปิฎก ท่านมหาพุทธโฆษาจารย์ หรือท่านมหาพุทธโฆสาเถระชาวชมพูทวีป ได้รจนาขึ้นณประเทศลังกาสมัยเมื่อพันกว่าปีมาแล้ว มีหนังสือสำหรับอธิบายขยายความของคัมภีร์วิสุทธิมรรคนี้อีกคัมภีร์หนึ่ง ซึ่งสงเคราะห์เข้าไว้ประเภทฎีกา ชื่อว่าปรมัตถมัชชุสา มหาฎีกา ซึ่งท่านพระธรรมปาลเถระ รจนาขึ้นภายหลังต่อมาณประเทศ ลังกานั้นเหมือนกัน ท่าน มหาพุทธโฆสะเถระ ตั้งชื่อคัมภีร์ของท่านว่าวิสุทธิมรรคะนั้นท่านได้ให้ อรรถกถาอธิบาย ไว้อย่างชัดเจนว่าคำว่าวิสุทธิหมายเอาพระนิพพานอันเป็นจุดหมาย ปลายทางของพระพุทธศาสนา นิพพานที่ได้ชื่อเช่นนั้นก็โดยความหมายว่าเป็นสภาพที่บริสุทธิ์หมดจด กิเลสมลทินโดยสิ้นเชิง คำว่ามัคคะหมายความว่าหนทาง หรืออุบายเป็นเครื่องส่งให้ถึง เมื่อรวมเข้าเป็นคำเดียวกัน ว่าวิสุทธิมัคคะก็ได้ความ หมายว่าทางสู่พระนิพพาน หรืออุบายเป็นเครื่องส่งให้ถึงพระนิพพาน ฉะนั้นผู้ที่อ่านหรือเรียนคัมภีร์วิสุทธิมรรค จึงได้เชื่อว่าท่าน ได้อ่านหรือตรวจดูแผนที่อันชี้ บอกทางไปสู่พระนิพพาน ผู้ที่ลงมือปฏิบัติตามแผนที่ได้แก่ การพยายามรักษาศีล ตามเพศภูมิของตนให้บริสุทธิ์ แล้วเจริญภาวนามีสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐาน ได้ชื่อว่าดำเนินไปในทางสู่พระนิพพาน และเมื่อได้ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานถึงขั้นญาณทัศนวิสุทธิแล้วได้ชื่อว่าเดินไปถึงจุดหมายปลายทางคือบรรลุถึงพระนิพพานแล้ว คือการเจริญ วิปัสสนาก็ เป็นไปตามแนวทางนี้นะ ที่ว่าคัมภีร์วิสุทธิมรรคเป็นคัมภีร์ที่แสดงแผนที่หรือทางสู่พระนิพพานนั้น อะไรเป็นแผนที่หรือทางสู่พระนิพพาน และท่านแสดงไว้อย่างไร ในคัมภีร์วิสุทธิมรรคนี้นั้นพระ มหาพุทธโฆสะเถระ แสดงสาระเนื้อหาไว้ถึง23ขั้นตอนเรียกว่าปริเฉท ตั้งแต่ปริเฉทที่1เรียกว่าศีลวินิเทศ แสดงถึงการรักษาศีลอันเป็นพื้นฐานเบื้องต้นสำหรับพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ปริเฉทที่2ชื่อว่าทุตังคนิเทศ หมายถึงวิธีบำเพ็ญธุดงควัตรบำบัดความมากๆในให้เบาบาง และส่งเสริมศีลธรรมให้เจริญผุดผ่องได้ดี มีประสิทธิภาพ หลังพอที่ จะรองรับสมถกรรมฐานต่อไปนะหมายถึงว่า เจริญศีลเจริญธุดงค์ แล้วก็ปริเชษที่3คือกรรมฐานณคหนนิเทศคือแสดงบุพกิจเบื้องต้นก่อนลงมือเจริญสมถกรรมฐานและ วิธีเรียนสมถกรรมฐาน40ประการอย่างใดหนึ่งตาม อัธยาศัยเนี่ย อันนี้เป็นเนื้อหาที่ท่านแสดงเป็น เนื้อหาเบื้องต้นไว้แต่เวลาหมดลงแล้ว จึงขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน ขอความสุขความสวัสดี ความเจริญธรรมทั้งหลายจงบังเกิดมีแก่สาธุชนท่านผู้ฟังจงทุกทั่วหน้ากันด้วยเถิด